เราอยู่กับ Honda Civic Type R เอฟ แอล ยี่สิบครับผมทำไมมันถึง
ยี่สิบ
เอฟ แอล ยี่สิบทำไมมันถึง
ยี่สิบ
เอฟ แอล ยี่สิบ เพราะว่าเอฟ
เพราะว่า
แอล ห้า เอฟ แอล ห้า เอฟ แอล ห้า แล้วก็ เอฟ แอล ห้า ครับ
มากันสี่คัน
มากันสี่คัน Motion จะทำอะไรครับ วันนี้ครับ เอฟ แอล ห้า ทั้ง สี่ คันนี้นะครับ จะมีทั้งเรื่องของเพิ่มความแรง
เพิ่มความแรง
performance ในเรื่อง ของใส่ของแต่ง part ต่างๆ
Performance Part อ่าถูกต้อง
suspension
ใช่ Suspension
สวยงาม สาม วันนี้ครับผมเราหยุดรับรถ เพราะเราจะทำสี่คันนี้นะครับเอฟ
ทำเอฟ แอลห้านี้ครับผมไป
แอล ห้าสี่ คันนี้ต้องเสร็จ เดี๋ยวเราไล่กันดีกว่าว่า
แต่ละคันทำอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง คันนี้ทำอะไรบ้าง เอฟ แอล ห้า สีเทาคันนี้ เดี๋ยวคันนี้เราจะขึ้น stage สอง
ถูกต้องครับผม
ลูกค้าใส่ cat less downpipe มาเรียบร้อยแล้ว
Catless downpipe
เดี๋ยวเราไปทำแรงม้ากัน ในส่วนของสาย performance คันนี้ใส่กรองอากาศของ Infinity Design นี
ถูกต้องครับผม Infinity Design นี่ดู
่นี่นี่นี่คุณหยิบมาให้ลูกค้าดูหน่อยคุณหยิบมาให้เพื่อนๆดูหน่อย
ขออนุญาต หยิบนะครับนี่
สวยไหมสวยไหมสวยไหมอันนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่
ใช่
นะครับแต่งาน
จริงๆ อยากให้ดูดอกกรองนะพี่ดอกกรองโคตรใหญ่อ่ะ
อ่ะ ดอกกรองใหญ่ดูดโหดมากแน่ๆนะครับผมแล้วก็งาน
ใช่
Kevlar สวยงามมากๆแน่ๆ มีขายที่ Motion Garage นะครับนี่
ครับผม
Infinity Design ของ เอฟ แอล ห้า นะครับอ่ะในส่วนของกรองเรียบร้อย
มา
เห็นป่ะคุณคุณหยิบให้ดูสิอ่ามี Turbo Inlet ด้วย
ไหนพี่อ่านี่ turbo inlet turbo inlet ตรงที่เป็นโลโก้ Type R
อ่า
เปลี่ยนเป็นคาร์บอน Kevlar แล้วก็นี่เข้าเทอร์โบ
อ่า น่ะเดี๋ยวตอนเปลี่ยนเดี๋ยวมีฟุตเปลี่ยนให้ดูนะครับทุกคน โอเค แล้วก็คุณหยิบนั่นมาด้วยเลยพวงมาลัย Mugen นี่่เป็นไง
นี เขาบอกพวงมาลัยแต่งอาจจะมีปัญหา เพราะว่าปุ่ม
อ่า
multifunction มันหายไป
นี่ไงเราก็มี mattress ไง
นี่แล้วก็มี เจ คิว Work Mass Test มาให้ปุ่มอยู่ครบทุกอย่างนะผมก็ปุ่มเนี้ยสองปุ่มเนี้ยจะเป็นปุ่มพิเศษ
อ่า อืม
สามารถ custom ได้ว่าจะให้เป็นปุ่มอะไร
อืม อ่าฮะอ่า
นะครับ
แล้วก็
ส่วน option เดิมๆก็อยู่ครบ สวย
สวยงามนะครับผม
ข้างนอกเป็นของ Mugen แท้
อ่าแล้วก็ add-on ด้วยเป็น mattress เจ
ข้างในใช่เจ คิว Work
คิว Work อ่าเดี๋ยวเราใส่ให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วก็ทุกคันของ Motion Garage ครับ Intercooler Wagner นะครับ
Wagner อีกแล้ว
อีกแล้วนะครับผมไม่ต้องพูดถึง และคันนี้จะคันนี้ใส่ช่วงล่าง เค ดับเบิลยูวีสาม
ครับผม
มาพร้อม Canceller ครบเซต ติดตั้งกับ Motion Garage ตั้งศูนย์โดย Motion Garage Setting by Motion Garage
ต้อง
ขับดีแน่ๆนะครับผมเพราะเราเซตแล้วเซตอีกเซตแล้วเซตอีก
เสร็จแล้วเสร็จอีกจนกว่าจะพอใจ
จนกว่าลูกค้าจะพอใจแล้วก็กลับมาหาเราว่าที่เราส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยมันโอเคไหมอะไรประมาณนี้
อืม โอเคไหม feedback กลับมาแข็งไปอะไรไปเดี๋ยวจัดการให้
อ่าเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามีเปลี่ยน บี บี เอส Dura
นี่ชุดล้อ บี บี เอส Dura อาร์ ไอ ดี นะครับผม
อืม
ตัวนี้จะเป็น ไอ อาร์ ศูนย์ สอง สาม นะครับผม นี่สี
อ่า
gunmetal นะครับผม สี grey gunmetal ขนาด สิบเก้า นะครับผม ส่วน offset อะไรนี้ขอเป็นความลับแล้วกันไม่บอก
อยากรู้เพราะว่าสวยยังไงมาติดตั้งที่ Motion Garage ดีกว่าอ่าอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นของ
อ่าโอเค
Mugen
ครับผม อันนี้จะเป็น
อืม
body damper นะครับผมโช้คตัวที่ห้ากับของตัวที่หกของรถได้ไหมเพราะว่าตัวเนี้ยจะมาเรื่องลดการสั่นของตัวรถเวลาพี่ขับจะรู้สึกมันมีสั่นๆอ่อนๆใช่ไหม
อืม อืม อ่าใช่
อันนั้นน่ะจะลดอาการนั้นลงนะครับผมนี่ body ความ stiff ของ body จะดีขึ้นนะครับผมเข้าโค้งเข้าอะไรโค้งน้อยลง
อืม อืม
เวลาพี่ขึ้นเนินอย่างเงี้ยมันจะดึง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 อย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
มันจะลดดึงน้อยครั้งลง
ดึงทีแล้วเราไปเลย
ใช่ทีแล้วไปเลย
ยังไงมีดึงอยู่
ใช่
แต่ไปเลย ดึงทีเดียวแล้วไปเลยอ่ะของแต่งนะครับผม
ใช่ถูกต้อง
มีท่อคันนี้เลือกของ Milltek
มิวเทค ครับผมอันนี้เป็นตัวมีพากลางด้วย
อ่า
part resonate เรียบร้อย
ซุ้มเสียงจะแบบทุ้มๆนุ่มๆ
ใช่
เสียงเนี่ยจะออกเป็นแนวผู้ดีอังกฤษ
ใช่ท่อจากอังกฤษ
อ่าผู้ดีอังกฤษท่อจากอังกฤษเป็นผู้ดีอังกฤษ นุ่มๆ soft ๆย่านความถี่ต่ำ
ถูก
ถูกไหมถูกไหมถูกไหมแล้วก็มีลำโพง
ครับผมลำโพง Bose คือต้องอธิบายก่อนว่าตัว
อ่า อ่าเราอัปเกรดอืม
Type R ไม่ได้เป็นลำโพง
อืม
Bose มาแต่ว่าใน Civic ธรรมดามันมีลำโพง Bose มาให้
อ่า
เราเลยจัดเบิกลำโพง Bose ของ Civic ธรรมดามาใส่ให้ครับผมนี่
อ่า
Bose Center Point Bose แท้แน่นอนนะครับผมเบิกให้ของแท้ Honda เลยนี่
อ่ะต่อเรื่องของกรองอากาศ
ครับผมคันนี้จัดเป็น
คันนี้เลือกของ Eventuri คุณคุณอันนี้ข้างใน
Eventuri นะครับผม ใช่ดอกกอง
อ่า
นี่ดู Airbox พี่คาร์บอนไฟเบอร์ระวังฝานะครับ
อ่า อ่า นี่เป็น Airbox นะครับคาร์บอนไฟเบอร์ของ Eventuri สวยงามนะครับผม จะบอกให้นะ ทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะ เราเจอมาหลายเหตุการณ์แล้วนะ เรื่องของใส่กรองอากาศที่เป็น Kevlar แต่ไม่เช็ดใช่แต่ไม่เป่าเทอร์โบพังนะครับ
ใช่
เตือนไว้เลยเทอร์โบพังนะครับ แล้วเดี๋ยวคันนี้จูน stage หนึ่งกับเรานะครับผมน้ำมันอี
ครับผมถูกต้อง
ยี่สิบ นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้แรงม้าเท่าไหร่นะครับผมกับของแต่งน้อยชิ้นแต่มีคุณภาพมากด้วยคุณภาพ
เท่าไหร่
เอฟ แอล ห้า สี่คัน รวมเป็น เอฟ แอล ยี่สิบ ได้อยู่ที่นี่แล้วครับผม คันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไล่เรียงเลยดีกว่า คันสีเทา ตอนนี้เปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์เรียบร้อยแล้ว ของเดิมอยู่ไหนของเดิมอยู่นี่ นี่ ถือให้หน่อยลูก นี่ นี่ของเดิมเห็นไหมนี่ ดูครับ นี่เป็นไง นี่ของเดิมนะครับ แล้วนี่อินเตอร์คูลเลอร์ Wagner สิ่งที่ใหญ่ขึ้นเห็นป่ะ ตัวฟินดีขึ้น ตัวแผงก็สูงขึ้นประมาณต้องมี สาม เท่า อย่างที่สำคัญนะอีกหนึ่งอันนะนี่ อันนี้เป็นพลาสติก นี่ อันนี้เป็นอลูมิเนียม เป็นไง นี่มือมือโปรผมมาแล้ว ยังไงซิอธิบายดิมันใหญ่ยังไง
นี่ร่องฟินตรงนี้ก็ใหญ่ขึ้นครับ
อ่าเห็นนะ
แล้วขนาดก็ขึ้นมาอีกสองเท่าอ่ะพี่
อ่า แล้วก็ตรงนี้เนาะเป็นพลาสติก
แล้วที่ใช่พี่ที่สำคัญ
อ่า
มันใหญ่กว่าขึ้นเดิมกว่า
พูดให้รู้เรื่อง
จะใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาเยอะอยู่พี่ และเป็นฟินอลูมิเนียมด้วยพี่
อ่า ใช่ ไม่แตกง่ายนะ
ไม่เกิดใช่พี่ร้อนร้อนอะไรไม่มีแตกแน่นอนครับ
อ่าโอเค อ่ะ ต่อขอบคุณมากนี่ แล้วก็ Infinity Design ก็ใส่เรียบร้อยนะครับผมเป็น Intake นะครับผม แล้วก็ตัว Turbo Inlet ด้วยนะ downpipe คันนี้นะครับ ใส่ downpipe มาเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมนี่ มี Heat Shield ด้วย เดี๋ยวคันนี้จะไป stage สองคันนี้จะไป stage สองนะ อ่ะ ผมบุกเลยวันนี้ผมบุกให้เลย นี่เขากำลังถอดด้านหน้าอยู่ด้านหลังเสร็จแล้วนะครับผมนี่ เค ดับเบิลยู เวอร์ชันสาม วี สาม นะ นี่ได้เข้าไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ Setting by Motion Garage นะอ่าคันนี้downpipe แต่ง บี บี เอส Dura นะครับผมใส่กับยางเรียบร้อยนะครับผมนี่พวงมาลัยพวงมาลัยเรียบร้อยยังอ่าพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงพวงมาลัย Mugen แล้วก็ตัว เจ คิว Work นะครับผมเป็น option เข้าไปนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ทีมช่างผมกำลังถอดโช้คด้านหน้าอยู่เพื่อจะใส่ เค ดับเบิลยู วี สาม เข้าไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวใส่ไฟ stage สองเข้าไปด้วยนะครับผมแรงจัดๆแน่ๆนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งคันคันนี้ไล่อย่างนี้เลยเขาอยู่นี่นี่ท่อ Milltek จากตรงไหนนะคุณโย่งนี่ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังใส่แผงครับ
ใส่แผงแล้วทำไมต้องสตาร์ทเครื่องอ่ะ
แล้วก็เช็คความ เช็คความเรียบร้อยของท่อเลยครับ ว่ามันรั่วตรงไหนหรือเปล่า
อ่า อ่ามารั่วตรงไหนเราต้องเช็ครั่วด้วยเนาะใช่ป่ะเรามีเครื่องเช็ครั่วด้วยนะมาตั้งแต่นี่เลยผ่อนปลายลงมานี่นะครับผมนี่
ใช่ครับ
Milltek สวยป่ะงานสวยมากนะครับผมดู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 แล้วก็มีพักตรงนี้แล้วก็มีตัววาล์วอยู่ข้างบนใช่ป่ะวาล์วเปิดปิดอยู่ด้านบนใช่ไหมอ่าลูกค้าเลือกตัวปลายเป็นสแตนเลสนะครับผมสวยงามอันนี้เขาใส่กรอง Eventuri เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรอรอดูกันเดี๋ยวรอรถลงมาก่อนนะครับผมแล้วก็คันนี้จะเป็น stage หนึ่งน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอเครื่องยนต์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวใส่ลำโพงด้วยเป็นลำโพงของบอสนะครับนี่นี่นี่ผมลืมตรงนี้ไปตะแกรงกันหินนี่ใส่เรียบร้อยราคาไม่แพงนะสาวก เอฟ แอล ห้า ผมแนะนำเพราะถ้าสมมุติใส่ล้อมันจะดีดเข้าไปนะครับผมสวยผมบอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องแน่นอน
เป็นไงครับช่างต่ายแบบมี เอฟ แอล ห้า มาถึงสี่คัน
ก็รู้สึกแปลกตานิดนึงปกติอูเราทำแต่ยุโรปส่วนมากมีญี่ปุ่นมาด้วยก็เราก็ทำได้หมดอ่ะ
ช่างโมเหรอครับ
อะไรครับ
ช่างโมเป็นไงครับ เห็น เอฟ แอล ห้า ถึงสี่คัน เอฟ แอล ยี่สิบอ่ะ เอฟ แอล ยี่สิบอ่ะ
ตอนนี้ก็ปวดหลังถ่ายโช้คมานานหลายชั่วโมงแล้วครับ
อ๋อแต่แต่ยากปะ
ไม่ยากครับ
ยากยากกว่ารถยุโรปอะครับ
ถ้าเราเข้าใจไม่ยากครับไม่
เพราะช่างช่างช่างโมชั่น
เมียแปดคันก็ทำได้ครับ
อ่าช่างโมชั่นเก่งก็
มันไม่ใช่ผมคนเดียวมันคือทีมครับ
นี่
วันนี้คือวันที่สามนะคะวันที่สามเราเอามาให้ดูก่อนสองคันนะครับผมคันแรกเนี่ย complete แล้วก็คือจูนแล้ว dyno แล้วนะครับผมแล้วก็ใส่ของแต่งเรียบร้อยพร้อมส่งรถก็คือคันสีเทาคันนี้นะครับผมส่วนคันนี้นะครับผมใส่ของแต่งเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไฟล์กำลัง develop อยู่แล้วเดี๋ยวกำลังจะไป dyno พรุ่งนี้นะครับผมใส่ไฟล์เรียบร้อยในระดับหนึ่งแต่ว่ากำลัง develop ไฟล์อยู่อีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ของแต่งอ่ะใส่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูดีกว่าว่าคันนี้นะครับจะเป็นคันแรกที่เราจะส่งนะได้แรงม้าอยู่ที่เท่านี้ครับ แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตัน โหดมากๆ โหดมากๆนะครับสำหรับ เอฟ แอล ห้า นะครับผม stage สองนะ รถคันนี้นะ ของแต่งเนี่ย downpipe แต่งนะครับผม front pipe เดิมนะครับผม cat back เดิมนะครับผม แล้วก็ของแต่งเครื่องเนี่ย มี Infinity Design Intake นะ ไปถึง Turbo Inlet เลยนะครับผมนี่ของแต่งเครื่อง แล้วก็มี Wagner Intercooler บวกไฟดีๆของ Motion Garage กับ Project A ทีนี้เมื่อกี้น้องๆตากล้องบอกว่ามีพวงมาลัยด้วยนะครับผมเป็นพวงมาลัย Mugen นะแล้วก็ X กับ เจ คิว Work นะครับผมที่ทำให้ตัว แดชบอร์ดต่างๆ หรือว่าตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ feeling ในการขับเนี่ยดีขึ้นมากๆนะครับผมใช้คำว่ามากๆเลย แล้วก็ในส่วนของโช้ค เค ดับเบิลยู เห็น fitting ป่ะเห็น fitting ป่ะสวยงามแล้วก็ ใส่กับ บี บี เอส เนอะแล้วก็ยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับผมขับดีมากๆ เค ดับเบิลยู ก็เป็น feeling ที่ดีมากๆ
ไปเดี๋ยวเราพาไปดู พาไปลองนะครับ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะ Honda Civic Type R เอฟ แอล ห้า ยาฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่งมาใส่ไปก็มี เค ดับเบิลยู วี สาม อ่า แล้วก็มีคันนี้จูน stage สองด้วย ล้อ บี บี เอส นะครับ เป็นล้อเบา มี Mugen Body Damper
อ่า
ด้านหน้า แล้วก็ข้างหลัง
อันนี้มันช่วยได้เยอะไหมพี่
ช่วยได้เยอะไหมอ่ะคือขับแล้วมันจะรู้สึกว่าตัวถังอ่ะ มัน solid มากขึ้น แล้วก็ เคยเห็นพวก ใต้ท้องรถ บี เอ็ม ป่ะที่ที่จะมีตุ้มถ่วงน้ำหนักอะ
อืม
อะไรแบบนั้นมันทำให้ ให้รถอะ absorb แรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นนะฮะมันจะรู้สึกเหมือนกับว่ารถ firm ขึ้น ไม่น่าเชื่อนะว่าไอ้แค่โช้คอัพค้ำแชสซีเส้นซ้ายเส้นขวาเนี่ยเออมันจะมันจะมีผลขนาดนี้ แล้วก็มีของแต่งอะไรอีกนะตาแซคันนี้มีกรองนี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ Infinity Design ครับ
คันนี้มีกรอง อ่ากรอง Infinity Design
ใช่ครับ
เหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันดู aggressive กว่าปกตินะฮ่านี่พวงมาลัยนี่มันกระชับจริงๆเลยนะฮะพวงมาลัยโมโมนะของ Mugen นะครับ มัน Mugen หัวเกียร์ก็
ใช่ครับ
Mugen นี่นี่นี่ดูหัวเกียร์ Mugen ของฟรุ้งฟริ้งเนาะสมัยนี้นะมูของสินค้า Mugen เนี่ยเรียกได้ว่าหาซื้อไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ สมัยก่อนนี่เรายุค เก้าสิบ แล้วเนาะ โอ้โห ของ Mugen แต่ละชิ้นนี่มันแบบต้องไปหาตามเซียงกงอ่ะต้องไปเดินปทุมวันอย่างเงี้ยแล้วก็เสาะหามาเมื่อก่อนเคยได้ล้อ Mugen มาอันนึงนี่แบบโอ้โห มือหนึ่งนี่เลิกคุยเลยครับ ไม่รู้จะหาที่ไหน สมัยนี้นะพวงมาลัยหัวเกียร์ไอ้ค้ำ body ก็ใช่
อ่า
แต่ว่าของแต่งมากมายแม้แต่ร่มยังมีขายเลยนะฮะ Mugen คันนี้จะเป็นโช้คอัพจาก
ใช่ครับ
เค ดับเบิลยู ใช่ไหมคือสไตล์ของเขาอะนะของ เค ดับเบิลยู เนี่ยจะเป็นสไตล์นุ่มหนึบคือนุ่มนำเป็นแบบวิ่งถนนได้ดีมากนะฮะเป็น coilover ยี่ห้อที่ผมบอกเลยว่าผมถ้าใช้บนถนนจริงนะผมชอบที่สุดอาจจะไม่ได้ firm ไม่ได้แข็งไม่ได้วิ่งแบบ aggressive ในสนามคือแบบคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดยี่ห้ออื่นนะแต่ว่าสามารถใช้ชีวิตอยู่กับมันนะในชีวิตประจำวันได้ daily ได้ daily เป็นคนขับเร็วอะนะฮะเอาอยู่ หลายๆรุ่นใส่แล้ว นั่งสบายกว่าเดิมเกาะถนนมากขึ้น
แล้วพอมาจับคู่กับ Civic แล้วเป็นไงครับ ลงตัวไหมครับ
แน่นอนลงตัวขึ้นรถเดิมๆเนี่ยของ Civic Type R ตัวเนี้ยนะข้อแรกเลยมันสูงกว่านี้เวลาขับความเร็วสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะฉกนิดๆยิ่งถ้าจูนแล้วด้วยนะเวลาขับเร็วๆโอ้โหเราต้องเกร็งนะครับแล้วพอเราใส่ เค ดับเบิลยู ตัวนี้เข้าไปรู้สึกว่าขับแล้วเออมันขับง่ายขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นนะออกตัวเทออกแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเอาอยู่ขับแล้วรู้สึกพร้อมรบรู้สึกว่าเราเนี่ยรวมร่างไปกับรถเลยนะฮะเหมือนกับรถเนี่ยเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งของเราจังหวะเกียร์เนี่ยนะฮะอ๋อ เข้าแล้วมันรู้อะว่า มันคมอะชุบชับชุบชับคมเลยนะฮะไอ้พวงมาลัยนี่ก็โอเคเนี่ย พวงมาลัยนี่เป็นหนัง Alcantara นะฮะก็จับแล้วก็รู้สึกว่ากระชับ
เห็นว่าฟังก์ชันใช้ได้เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ
อือฮึ ใช่ใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าด้วยเราเป็นคนโบราณอะเรากดไม่เป็นว่ะ <laughs> กดยังไงวะนี่ traction control เฮ้ยไม่รู้อะกดคนอื่นกดไปเถอะผมกดไม่เป็นผมเชื่อผมยอมผมเชย เดี๋ยวพาไปดูกดให้ เนี่ยฟรีที่โอ้โหโหโหดูดิ เดือดบอกเลยว่าเดือดคันนี้เป็น stage สองสอง
แต่เสียดายท่อยังท่อเดิมอยู่นะครับ
เมื่อกี้พอ boost ฟาดเกียร์สองล้อฟรีนะเดี๋ยวจะออกตัวให้ดูอีกทีหนึ่งเราลองรถเราจะไม่ขับด้วยความเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับแถวนี้เขากำหนดเท่าไหร่วะตาแซกหกสิบแปดสิบป่ะ
หกสิบแปดสิบประมาณนั้นครับ
เออนั่นแหละเราขับตรงนั้นแหละโธ่ เนี่ยขับง่าย เออ เฮ้ยตาแซก อืม
ต้องหามาใช้บ้างแล้วไหมครับ
อยากได้อยากได้
ของแต่งก็เยอะนะ Motion เราก็มีหมดนะ
Motion มันมีหมดอยู่แล้ว เอฟ แอล ห้า เนี่ยมาเป็นฝูงเลยดูดิเฮ้ยแต่ผมขับอ่ะผมผมรู้สึกว่าไอ้เจ้า เอฟ แอล ห้า เนี่ยเป็นรถที่มีความมีสายเลือดมอเตอร์สปอร์ตอยู่ในตัวค่อนข้างสูงสนุกแน่นอนนะฮะแล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยเมื่อเจอโช้คอัพของ
อืม
เค ดับเบิลยู ไปแล้วเนี่ยมันกลับว่านั่งอยู่เนี่ยตาแซกรู้สึกว่ามันมันกระด้างปะล่ะ
ไม่เลยครับ
อืม
เออ เออใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ กระด้างน้อยกว่า City คุณอีก
ไม่ถึง
<laughs> ใช่ป่ะ
ถึงแม้ผมแบบโฟกัสกล้องนะ ผมไม่ได้แบบโฟกัส
อืม
feeling นะ ก็ยังรู้สึกได้นะ
เออ ใช่คือคือถือกล้องแล้วถ้าถ้ารถไม่ซิ่งอ่ะก็ไม่ค่อยสั่นสังเกตป่ะนี่แหละคือ
อ่า
เค ดับเบิลยู เหมือนเทคโนโลยีอะเนาะ คือ เค ดับเบิลยู เขาก็เป็นบริษัทที่ตั้งใจผลิตโช้คอัพผลิต coilover ของเขาอ่ะแล้วเขาเด่นไปเลยในในเรื่องเรื่องนี้นะก็ต้องยอมเขาแหละคันแรกของ
ใช่ครับ
เอฟ แอล ยี่สิบ
เอฟ แอล ห้า คันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
คันนี้ผมบอกเลยนะผมชอบ
ทำไมอ่ะ นานๆที
ไม่อยากลงเลยเดี๋ยวดิ <laughs> คือคันนี้ขับแล้วมันรู้สึกเหมือนได้รวมรวมร่างกับรถอะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบรถช่วงล่างที่นุ่มนวลขับบนถนนจริงแล้วหัวไม่โยกอะซึ่งคันนี้ตอบโจทย์ผมมากๆเลย
อ่ายังไงยังไงยังไง เค ดับเบิลยู
คันนี้เป็นเค
เวอร์สาม
ดับเบิลยูวี สาม
อ่า
ใช่
Setting by Motion Garage ความแรงความแรง
ความแรงก็คือเหลือเฟือ
เหลือเฟือ
เหลือเฟือก็คือแบบเกียร์สองบูทฟาดก็ไม่เอาถนนเหมือนกัน
สองสามสี่นี่แม่ง
นะครับ
เอฟแอล
สาม
นี่สุด
สามสี่ถ้าเจอพื้นลื่นก็ไปเหมือนกัน
ๆก็ไปเหมือนกัน
อ่าฮะก็คือเรียกได้ว่ากำลังอ่ะเหลือเฟือแล้วกันแหละ
เหลือเฟือ
อ่าเหลือเฟือนะครับแล้วก็โช้คดี
อืม
เครื่องแรงใช่ไหมประกอบกับแชสซี
อืม
tuning ของ Type R จากโรงงานโอ้โหมันเป็น combo ที่ขับแล้วฟิน
happy
happy แต่คันนี้ขาดอย่างหนึ่งเสียงเงียบไปนิดนึงท่อไอเสีย
เนอะ
ท่อไอเสียยังไม่
เราใจ
เออยังไม่เร้ายังไม่เร้าอ่า
เนอะเขาเรียกรูปรสกลิ่นมาแล้วเหลือเสียง
ใช่ มีคันนี้มีเสียงกลอง
อ่าเสียงกลองแล้ว
มีเสียงกลองแต่ว่าสำหรับการเป็น Honda มันน่าจะดังมันต้องแวะกว่านี้เออ
มันต้องแวดกว่านี้หน่อย อ่ามันต้องแวดกว่านี้มันต้องแวดกว่านี้อ่าเข้าใจเมื่อวานคุณก๊อฟได้ลองคันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แรงเป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับผมรอลูกค้ามารับครับเท่ากับว่าเสร็จไปแล้วหนึ่งคันมาต่อกันด้วยคันนี้เราใส่ท่อ
ใช่ใช่
Milltek เรียบร้อยแล้วจุดเขาเรียกนะจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนี่ท่อ Milltek ท่อ Milltek แม่งเสียงแม่งนุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มมากแล้วก็พี่ออฟบอกว่าเอาไปลองขับเนี่ยไม่โดนเลยไม่โดนเข้ารถเลยขับดีนุ่มแบบสไตล์ผู้ดีอังกฤษเลยอะ สำหรับ เอฟ แอล ห้า ครับพี่ๆผู้ใหญ่เนอะพี่ๆผู้ใหญ่ที่แบบอยากได้รถแบบนุ่มๆเสียงแบบหวานๆเนอะคุณแซคสวยหวานเชียร์มากครับเห็นป่ะมีวาวเลย เห็นวาวป่ะ โคตรเพราะอะเสียงแม่งแบบ ถ้าให้พูดก็เหมือนแบบเบสลึกๆอะ สวยเฉียบคมชอบเราใส่กรอง Eventuri เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราใส่ลำโพงนะครับผม Bose เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงลำโพง Bose เก้าตำแหน่งกันของเจ้า Civic Type R ที่เราอัปเกรดให้คันนี้นะผมมาแบบด้วยเพลงที่เบสแน่นๆหน่อย เฮ้ยพี่พี่แซค ผมว่าเสียงแม่งดีขึ้นจริงว่ะ รู้สึกเบสแม่งมาเป็นลูกขึ้นนะพี่จำคันเทาที่เราไปนั่งได้ปะ รู้สึกว่าเสียงเบสมันไม่ค่อยเป็นลูกขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมขอไปดูตั้งค่าดิ
คัดเลยมั้ย
ไม่ต้องคัดก็ได้ไปถ่ายไปเลยก็ได้ นี่ตั้งค่าอ๋อ อ๋อนี่นั่นลูกค้าน่าจะตั้งไปก่อนแล้ว นะครับผมตั้งค่าเดิมเลย ขอฟัง balance กับ fader ก่อนว่าติดทุกตำแหน่งด้วย โอเค ติดครบตำแหน่ง โอเค
เราใส่ตัวนี่ตะแกรงกันหินเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน แล้วก็ใส่ไฟล์เรียบร้อยแล้ว แต่คันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป dyno test กัน
พบกันอีกแล้วนะครับกับ Honda Civic Type R เอฟ แอล ห้า ของแต่งคันนี้มีจูน stage หนึ่งกรอง Eventuri คันนี้มีท่อไอเสียเป็น Catback จาก Milltek เมื่อวานมีคันหนึ่งท่อเดิม คันนี้ท่อ Milltek ท่อสายฝรั่งเลย
เรามีตัวเลือกเยอะนะครับ
ใช่มีหลายยี่ห้อเนอะท่อไอรถรุ่นนี้ Catback อ่ะมีผลเยอะเลยนะ โอ้ คันนี้ มีไอ้ downpipe เดิมใช่ไหม front pipe น่าจะเดิมเป็น Milltek ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่คันนี้ downpipe เดิมสังเกตก็คือเทียบกับคันที่ เนี่ย คันนี้แรงน้อยสุด ที่ขับมาเพราะว่าคันนี้เกียร์สองอ่ะกดไป สี่พัน รอบ ห้าพัน รอบยังไม่ฟรีนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวกด
อืม
เห็นป่ะยังไม่ฟรีคันนี้ยังไม่ฟรีเลยนะฮะ
อืมเพราะว่าคันที่ผ่านมาเป็น stage สองนะครับ
ใช่ไหม ตอนที่ผ่านมาเป็น stage สองเหรอเออคันนี้ stage หนึ่งนี่หว่าเราไปฟังเรื่องเสียงก่อนดีกว่าถนนไม่มีท่อไอเสียท่อหลัง Milltek แต่ว่าโทนเสียงคุณรู้แหละว่าโทนเสียงอ่ะท่อไอเสียไม่เดิมรู้แต่ว่าเรื่องของความดังเนี่ยใกล้เคียงเดิมมากเชื่อว่าเปลี่ยนไปเนี่ย แฟนไม่รู้แน่นอนว่าเปลี่ยนท่อไอเสียมา
อ่า บ้านหรืออะไรก็ได้แบบชิว
สบายสบายแน่นอนคันนี้เงียบเลยแหละอ่ะเงียบเลยแหละเดี๋ยวแต่ว่ายังไม่ได้ดูเนาะยังไม่ได้ลองไปวัดว่าท่อมันอ้วนเท่าไหร่
ๆแล้วเสียงกลองล่ะครับพี่
อืม เสียงกลองเหรอผมว่าเงียบกว่าคันเมื่อวานว่ะเสียงเนี่ย ลักษณะของเสียงเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่า Eventuri เนี่ยค่อนข้างเงียบเลยแหละเนี่ย
อ่าครับ ก็ค่อนข้างเข้ากับเข้ากับท่อนะครับแบบเหมือนคุมโทน
อืม ใช่
ทั้งเสียงกลองและเสียงท่อ
ใช่ก็คือคันนี้น่าจะเป็นแบบพวกแรงแบบเงียบๆแบบเออ
อ่า
เห็นเงียบๆเงี้ยแบบฟาดเรียบทั้งถนนอ่ะเอาดิ
อ่า
คันนี้โช้คเดิมใช่ไหมจ๊ะแซค
ครับ
เดิมสนิท
ใช่ครับ
อือฮึ แต่ที่เมื่อวานเรานั่งอ่ะ เค ดับเบิลยู นิ่มกว่า นิ่มกว่า
เค ดับเบิลยู
ใช่ป่ะ อันนี้เขย่ามากกว่า
ที่ใช่ครับ ที่สุด
เออ อันนี้เขย่ามากกว่า เค ดับเบิลยูบนถนนเนี่ยดีที่ชอบ
แต่ผมว่า มีความ ก็โอเคนะครับจริงๆผมว่าโช้คเดิมก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะแต่ว่าพอใส่
อืม ใช่
เค ดับเบิลยู อ่ะเห็นความต่าง
มันดีกว่า <laughs> มันมัน
ใช่ครับ
แล้วเรียกได้ว่าขับแล้ว character รถมันเปลี่ยนไปชัดเจนอ่ะ
อ่า
แล้วก็มันนิ่มลงแต่มันก่อขึ้นอ่ะ
อ่าครับคมขึ้นด้วยไหมครับ
เออ คมขึ้นไหมเหรอ คมขึ้น คมขึ้นด้วยแต่ว่าไอ้ที่คมที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อ่า
คม response เร็วเลยอ่ะ คือสปริง Swift กับโช้คเดิม
อ่าครับ
อ่า แต่ว่าสปริง Swift โช้คเดิมรู้สึกว่ากระเทือนมาก คือกระเทือนมากกว่า กดสปอร์ตก่อนนี่อ่าไป ไป เนี่ย เกียร์สองมันไม่ฟรีเลย
อ่า
นะ เมื่อวานตอน boost ฟาดเกียร์สองมันล้อฟรีได้นะครับ
ถนนก็โล่งกว่าด้วยนะครับมีพื้นที่ให้มากกว่า
<laughs> ใช่ มาเดี๋ยวเราขับกลับแล้ว
จบงานเรียบร้อยครับผมกับงานความแรงงานความแรงไม่ต้องห่วงครับผมเราทำแรงได้ทุกคันอยู่แล้วนะผมอย่างคันเนี้ยจบไปที่แรงม้าได้นะผม สี่ร้อยสิบสาม แรงม้าที่เครื่องกับแรงบิดอีก หกร้อยเก้า นิวตันเมตรนะครับผมโอ้โหที่เครื่องเพิ่มมาถึง เก้าสิบแปด แรงม้ากับแรงบิดอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นิวตันเมตรครับผมบอกเลยว่าเปลี่ยน feeling การขับขี่แน่นอนครับผมขับหน้าแรงบิดถึงขนาดเกือบเจ็ดร้อยขนาดเนี้ยบอกเลยว่าสนุกขึ้นแน่นอนมันขึ้นแน่นอนครับผม
ผมเท่ากับว่าวันนี้ complete แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวมีต่อไปเรื่อยๆอีก สอง คันครับ เดี๋ยวตามไปดูกันยาวๆนะกับ Motion Garage เอฟ แอล ยี่สิบ